โอ้โอ้กะสะทาเฮาโอ
โอ้
ผล
โอ้ละตาทาเฮาโอ
ผลทั้งหูกลับไปบ้านย่าแม่
ทั้งโอ ผลทั้งโอละไปบ้านย่าแม่
บ้านย่าแม่หลังใหญ่หลังสูง
บ้านย่าแม่หลังใหญ่หลังสูง
บ้านย่าลุงหลังสูงหลังใหญ่
บ้านย่าลุงหลังสูงหลังใหญ่
ได้ยินไปละตูคอยมายาม
ได้ยินไปแล้วทุกคอยมายาม
ปีละยามหรือปีละครั้ง
ปีละยามหรือปีละครั้ง
มัวคอยจังเดินทางมาหา
โอ้คอยจังเดินทางมาหา
ว่าจังใดศรัทธาญาพอ
ว่าจังใดสถายาพอ
โอ้โอ้กะศรัทธาเฮา
เจ้ามาทางนี้เด้อ
โอ้ละสถาเฮาโอ
ปวดเลยเจ้าเจ้ามานี่
โอ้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 
โอ้
โอ้
สันโอโอ
เจ้าท่านแล้วกะสิเล่าอวยพร
เจ้าท่านแล้วก็สิเล่าหวยพร
โอ้โอ้กะศรัทธาเฮาโอ้
โอ้ละสถาเฮาโอ
เขาหน้าโลกสภาพโอ้ยอยากดูพะนะ
จ้า
โอ้ยโอ้ยอันเขาอีกอันว่าแฟน
นี่ล่ะ สวยสวย
ก็งามของเขาอยู่ตบมือให้เกียรติค่ะ
คือว่าไม่อยู่ข้าง
จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อันท่านไป